นี้แล้วค่ะที่นักเตะไทยชุดปรีโอลิมปิกนั้นจะลงสนามเจอกับซาอุดิอาระเบียนะคะในฝั่งของไทยโค้ชซิโก้ก็ดูค่อนข้างจะมั่นใจกับลูกทีมแต่ว่าผู้เล่นคู่แข่งอย่างซาอุดิอาระเบียเห็นทีจะต้องให้คุณประภาพรนั้นวิเคราะห์ให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
ค่ะซาอุดิอาระเบียถือว่าเป็นอดีตยักษ์ใหญ่ในเอเชียที่เป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งนะคะแต่ว่าในชุดเยาวชน 23 ปีเนี่ยซิโก้บอกว่ามันน่าจะค่อนข้างสูสีกันไม่หนีกันมากเพราะฉะนั้นก็ยังมีลุ้นนะคะ
ค่ะ
สำหรับทีมชาติไทยค่ะวันนี้เป็นวันสำคัญนะคะเพราะว่าจะต้องลงเล่นในการแข่งขันฟุตบอลปรีโอลิมปิกนัดแรกหรือว่าการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน 23 ปีชิงแชมป์เอเชียค่ะซิโก้ได้แสดงความมั่นใจนะคะว่าทีมชาติไทยน่าจะเก็บแต้มจากซาอุดิอาระเบียได้โดยจะใช้ทีเด็ดเรื่องทีมเวิร์กนะคะเป็นหลักในการเอาชนะค่ะ เมื่อวานนี้นะคะซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองค่ะได้มีการนำลูกทีมฝึกซ้อมแต่ว่าก่อนไปฝึกซ้อมได้มีการไปแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ ซึ่งซิโก้เองก็แสดงความมั่นใจในการลงเล่นเจอกับซาอุดิอาระเบียนะคะเพราะว่าด้วยสภาพร่างกายของนักเตะไทยที่พร้อมทุกคนและก็ยังได้ดูวิดีโอวิเคราะห์การเล่นของซาอุดิอาระเบียมาแล้วค่ะ โค้ชซิโก้เชื่อความสามารถเฉพาะตัวของซาอุนะคะว่าทำได้ดีและก็เป็นจุดเด่นแต่ว่าเรื่องทีมเวิร์คของไทยนั้นเป็นจุดเด่นมากยิ่งกว่าค่ะ
คู่ต่อสู้ก็ คิดว่าเราไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับนะจากการที่เราไป press conference วันนี้นะครับ ทุกคนก็ คิดว่ามองเล็งไปที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับ ซึ่งมองข้ามทีมไทยก็อย่างที่บอกครับแล้วก็ เป็นผลดีสำหรับเราเราก็ได้เล่นแบบสบายใจนะครับ
ส่วนโทษใบเหลืองใบแดงสำหรับในการแข่งขันรายการนี้ซึ่งเขาจะต้องมีการเน้นย้ำเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าการได้ถูกคาดโทษทั้งใบเหลืองและใบแดงจะต้องถูกปรับอย่างน้อย300 ดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งโค้ชซิโก้เองก็มีการได้พูดคุยและก็เชื่อว่านักเตะนั้นจะสามารถควบคุมอารมณ์ได้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าทางฝั่งของ AFC นั้นค่อนข้างที่จะเข้มงวดเรื่องการลงโทษนักเตะในการถูกติดโทษใบเหลืองและใบแดงดังนั้นจึงต้องเข้มงวดเป็นพิเศษนะคะซึ่งวันนี้ทีมชาติไทยจะลงเตะเจอกับซาอุดิอาระเบียนะคะในค่ำคืนวันนี้เวลา 23:30 น.หรือว่าประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะให้กำลังใจขุนพลนักเตะทีมชาติไทยในการลงเล่นนัดแรกนี่เป็นเวทีทดสอบฝีเท้าจริงๆของชุดอายุไม่เกิน 23 ปีของไทยนะคะหลังจากที่เคยทำผลงานได้อย่างดีมาแล้วในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกมส์นะคะซึ่งได้อันดับที่ 4 มานะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าการเจอกับซาอุดิอาระเบียไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนค่ะเขาเคยเป็นทีมชั้นนำของเอเชียในทีมชาติชุดใหญ่นะคะแต่ว่าทีมชาติชุดเล็กซิโก้ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าจะสู้ได้อย่างสูสีแล้วซาอุดิอาระเบียนั้นในชุดปรีโอลิมปิกชุดนี้นะคะเขาจะต้องลงเล่นในรายการนี้ในฐานะรองแชมป์เก่าค่ะ นั่นแปลว่าในตำแหน่งรองแชมป์เก่าทีมไทยจะประมาทไม่ได้นะคะเพราะว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้วที่ประเทศโอมานซาอุชนะออสเตรเลียมา 2-1 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายไปชนะจอร์แดนรอบรอง 3-1 ค่ะและก็แพ้อิรักคู่ปรับสำคัญในรอบชิง 0-1 เอเชียนเกมครั้งล่าสุดที่เกาหลีใต้ซาอุไม่ได้จริงจังนะคะเพราะว่าเขาส่งทีมอายุ 19 ถึง 20 ปีลงแข่งขันจึงหยุดเพียงแค่รอบ 8 ทีมเท่านั้นจึงไม่สามารถวัดอะไรได้นะคะ ในรอบคัดเลือกซาอุชิงแชมป์กลุ่มกับอิหร่านในนัดสุดท้ายค่ะซึ่งก็เป็นซาอุที่คมกว่าชนะไป 2-1 จึงเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลปรีโอลิมปิกนะคะด้วยการเป็นแชมป์ของกลุ่ม C นั่นเองค่ะ โค้ชของทีมชาติซาอุชุดนี้เป็นอาดรีคอสเตอร์อดีตกุนซือทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะคะรับคุมทีมเยาวชน 23 ปีของซาอุ ซึ่งนัดแรกอย่างเป็นทางการของเขาจะประเดิมพบกับทีมชาติไทยนั่นเองนะคะขุมกำลังหลักที่กุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ใช้ในปรีโอลิมปิกครั้งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะที่เล่นในรอบคัดเลือกอย่างอับดุลรอมานอัลคอมดีอัลอาลีและระบบการเล่นของซาอุส่วนใหญ่จะใช้ 4-2-3-1 หรือว่า 4-5-1 นะคะโดยใช้ศูนย์หน้าตัวเป้าเพียงคนเดียว ซาอุนั้นเคยเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอล โอลิมปิกมาแล้ว 2 สมัยแต่ว่าทั้ง 2 ครั้งที่ซาอุผ่านเข้ารอบนั้นไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะคะรวมถึงเก็บแต้มด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญที่ทีมชาติไทยนั้นจะประมาทซาอุดิอาระเบียไม่ได้นะคะจากผลงานที่ผ่านมาของเขาในการลงเล่นรายการต่างๆนั่นเองค่ะ ส่วนนักเตะ 11 ตัวจริงของทีมชาติไทยที่จะลงเล่นวันนี้นะคะซิโก้เองก็มีการปรับแท็กติกแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดเดิมกับที่เคยลงเล่นในเอเชียนเกมส์มาแล้วนะคะไปดูโฉมหน้าของนักเตะ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้นะคะภายใต้การคุมทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองค่ะระบบการเล่นเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ 4-3-3 สมพรยศรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูค่ะแบ็คขวานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะคะแบ็คซ้ายพิรพัฒน์โนชชัยยาคู่เซนเตอร์คุณผู้ชมจะจำได้เลยนะคะว่าคู่นี้เคยเล่นร่วมกันในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกมส์มาแล้วก็คืออดิศรกับธนบูรณ์เพราะฉะนั้นแผงหลังทั้ง 4 คนเป็นชุดเอเชียนเกมส์ที่ได้อันดับที่ 4 ทั้งหมดไว้ใจได้นะคะไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับแผงหลังมาดูกองกลางค่ะทศวรรษลิมุนเสถียรนะคะจะรับบทเป็นกองกลางตัวรับนะคะชนาทิพย์กับทิติพันธ์จะยืนเป็นกองกลางประสานทำเกมร่วมกันค่ะส่วนแดนหน้า 3 คนนะคะเป็นปกรณ์พินโยชยาวัฒน์นะคะนั่นเท่ากับว่าพินโยยืนตรงกลางนั้นจะต้องรับบทเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะคะซึ่งไม่ใช่อาชีพหลักของพินโยเพราะว่าในการลงเล่นกับเพื่อนตำรวจพินโยจะเล่นทางริมเส้นนั่นเองนะคะแต่ซิโก้เองก็ยังเชื่อว่าสำหรับพินโยนะคะในการเล่นหน้าเป้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยจะเห็นจากนักเตะแล้วนะคะจะใช้ทีเด็ดเรื่องของทีมเวิร์คความคล่องตัวของนักเตะเป็นหลักนะคะในการเปิดครอสจากริมเส้นเข้ามานะคะน่าจะทำให้ทีมชาติไทยซิโก้เชื่อว่าน่าจะเป็นแท็กติกที่ทำให้ทีมชาติไทยนั้นเอาชนะซาอุดิอาระเบียได้ไม่ยากนะคะ แน่นอนค่ะว่านักเตะไทยในการไปลงแข่งขันฟุตบอลปรีโอลิมปิกในครั้งนี้นะคะถูกจับตามองเป็นอย่างมากในการแข่งขันรายการนี้นะคะเพราะว่าคนที่ถูกจับตามองก็คือกัปตันเจชนาธิป สรงกระสินธ์นั่นเองค่ะ โดยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ AFC นะคะได้มีการประกาศแข้งเยาวชน 23 ปีที่น่าจับตามองในรายการนี้ AFC มีการยกให้ชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยวัย 22 ปีเป็น1ใน 14 นักเตะที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าชนาธิปนั้น โดดเด่นในการลงเล่นฟุตบอลซูซูกิคัพเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์มาครองและชนาธิปก็เป็นผู้เล่นทรงคุณค่าของรายการนั้นด้วยนะคะเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่รับรางวัลนั้นไปด้วยค่ะ จึงไม่แปลกนะคะที่ AFC จึงยกให้ชนาธิปเป็น1ใน 14 แข้งที่ถูกจับตามองร่วมกับนักเตะทีมร่วมสายของไทยอย่างทาคุมิ มินามิโนะของญี่ปุ่นนะคะและซางคุกโซลจากเกาหลีเหนือค่ะ ทีมไทยก็ยังยกให้ ทีมไทยนะคะรับการยกย่องจาก AFC ให้เป็นม้ามืดในรายการนี้ด้วยแม้จากการเข้ารอบในการเป็นรองแชมป์กลุ่มก็ตามแต่ว่า AFC เห็นว่าฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของซิโก้นะคะทีมชาติไทยถูกยกให้เป็นบาซ่าของอาเซียนนะคะในทีมชุดอายุไม่เกิน 23 ปีก็ยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยเพราะว่า AFC ก็มองไปถึงในการลงเล่นเอเชียนเกมส์นะคะที่ทีมชาติไทยได้อันดับที่ 4 มาด้วยระบบการเล่นแบบนี้รวมถึงยังคงทำผลงานได้ดีคว้าแชมป์แบบเบ็ดเสร็จนะคะในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมที่เพิ่งผ่านมานี่เองนะคะนั่นเป็นเหตุผลและก็เป็นประเด็นหลักเลยค่ะที่ทำให้ AFC นั้นยกย่องทีมชาติไทยนะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาใครจะยกย่องก็ตามวันนี้จะเป็นคำตอบนะคะว่าทีมชาติไทยจะสามารถพิสูจน์ตัวเองก้าวไปสู่ระดับเอเชียได้หรือไม่นะคะให้กำลังใจคุณผู้ชมครับในการเจอกับซาอุดิอาระเบียเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะคะส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกไทยนั่นเองนะคะ